PS สาม อันนี้ก็ อ่าเล่นบน Steam นะเกมนี้เกม Uncharted ภาค สองภาคแรกนะภาคนี้ ก็ไม่กระตุกนะเล่นได้ปกติ อืม ไปไงวะเดี๋ยวนะ ค่อนข้างลื่นนะครับเกมนี้ Spider-Man สองเมื่อเมื่อคืนนี้ผมลองดูแหละเล่นได้นะ เอาเวรกรรมกดผิด เข้ามาแล้วเนี่ย มาแล้ว ก็เหมือนเดิม อ๋อเป็นไฟอย่างนี้ ภาคนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเคยเล่นใน พี เอส สาม รอบหนึ่งนะกระตุกค่อนข้างกระตุกเลยแหละ มันโหลดช้า มันก็มีลูกที่มากกว่านี้ อืม อ๋อนี่เจอละ อันนี้อันแรก อันแรกเป็นอันนี้ อันที่สองเป็นหน้าคน หน้าคนเหรอ ไม่ใช่หน้าคน หน้าคนน่าจะอันล่างตรงนี้ นี่ออกมาแล้ว นี่ไงหน้าคน หน้าคนแล้วก็หน้า นี่สุดท้าย อืม เอ้า สรุปไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันเปิดตัวเนี้ยแล้วแล้วนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันเปิดตัวนี้เสร็จแล้วไป ตัวเนี้ยขึ้นมา จำได้ว่าเล่นใน พี สี่ รอบนึงนะแต่ว่าตอนที่จำไม่ได้เนี่ย มึนอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้มาลองเทสได้ดูครับว่ามันเล่นได้นะ